นี่คือเจสซี่ หลานชายของจอห์นชาวไร่ เขาคือเด็กหนุ่มชาวไร่ไฟแรงที่ทำอะไรเป็นทุกอย่าง แต่ไม่เป็นอย่างเดียวคือ สับปะรด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของไร่สับปะรดก็ตาม เจสซี่ก็เหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆทั่วไป เขาเป็นแค่คนธรรมดาที่ยังต้องการความรักจากหญิงสาวสักคน แต่ชีวิตของเขากลับอาภัพมาโดยตลอด เขาต้องกลายเป็นผู้ด้อยโอกาสทางความรักโดยไม่ได้ตั้งใจ จนในที่สุด เขาตัดสินใจใช้ชีวิตสันโดษตามแนวทางการปฏิบัติของจอห์นชาวไร่ลุงของเขา เขาใช้ชีวิตในไร่หมกตัวตามพงหญ้าตอนหลังมื้อกลางวัน สาวแหนอย่างไม่บรรยะบรรยังท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาทุกอนู เขาจมลึกอยู่ในห้วงของจินตนาการที่นำพาเขาล่องลอยไปไกลถึงตุรกี และนี่คือเจสซี่ หลานชายของจอห์นชาวไร่ ผู้กำลังอุทิศชีวิตให้กับการสาวแหน ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตาม